เช็คดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชรนะครับ ชาวราศีพฤษภปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮงยืนหนึ่งเรื่องของความสัมพันธ์ ธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ communication การติดต่อสื่อสารการขายการตลาดเด่นสุดๆครับ ต้นปีถึงกลางปีมีการขยับขยายในเรื่องงาน มีข่าวดี มีช่องทางใหม่ๆ จะเปลี่ยนแปลงจะโยกย้ายขยับขยายก้าวหน้ารุ่งเรือง กลางปีถึงปลายปีมีแรงกดดัน โดยเฉพาะงานประจำ แต่โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจและการลงทุนด้านบริการ ร้านอาหาร งานบันเทิง งานด้านการขายและการตลาดครับ กลางปีมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินมาก ซื้อบ้าน ซื้อรถ ทรัพย์สิน ที่ดินถือเป็นการลงทุนระยะยาวครับ ความรักของชาวราศีพฤษภปีนี้ เด่นในเรื่องของ เจอแบบกระทันหัน ใครที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอความรักแบบรักแรกพบ และพัฒนาเป็นเนื้อคู่ได้ ใครมีคู่แล้วมีเกณฑ์ข่าวดี ขยายบ้านขยายครอบครัว แต่งงานและมีบุตร ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารช่องท้อง เส้นเลือดหัวใจและเรื่องของสายตา ชาวราศีพฤษภเสริมมงคลให้เฮงยืนหนึ่งด้วยการบริจาคร่วมซื้อที่ดินให้สาธารณกุศล โรงเรียนยากจน วัด หรือผู้ด้อยโอกาส และอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์หลวงพ่อใหญ่วัดม่วง จังหวัดอ่างทอง
สมาชิก พี ที Max Card สามารถตรวจสอบดวงชะตา สิบสอง ราศีจากอาจารย์คฑาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่แอป Mac Me ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้